1. ระบบสำนักนายกว่าด้วยรัฐมนตรีสารบรรณฉบับที่ 4 พ.ศ. 2564 เปรียบเทียบประเด็นที่มีการแก้ไขระหว่าง พ.ศ. 2562 ในปี 2562 เมื่อเปรียบเทียบกับ พ.ศ. 2564 จะเห็นได้ว่ามีความสำคัญความเหมือนกันอยู่ในด้านข้อมูลระบบสารอิเล็กทรอนิกส์ พร้อมกับการบอกถึงประเด็นต่างๆของหนังสือ และในปี พ.ศ. 2562 เป็นการร่างรายละเอียด สำนักนายกว่าด้วยรัฐมนตรีสารบรรณเป็นปีแรกที่รายละเอียดเกี่ยวกับหนังสือราชการต่างๆทุกประเภท และจุดสำคัญคือ ฉบับที่พูดถึงมาตรา พิมพ์ตราครุฑและบอกการใช้งาน กระดาษตราครุฑ ขนาดตราครุฑกระดาษใช้ และบัญชีหนังสือต่างๆ เป็นต้น 2. ระบบสำนักนายกว่าด้วยรัฐมนตรีงานสารบรรณฉบับที่ 4 พ.ศ. 2564 เปรียบเทียบประเด็นที่มีการแก้ไข พ.ศ. 2548 ในปี พ.ศ. 2548 เหมือนกับปีที่ พ.ศ. 2564 ที่จะพูดถึงเรื่องระบบงานสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์และหนังสือข้าราชการเกี่ยวกับสารบรรณปัจจุบันใน พ.ศ. นั้น มีการแก้ไขคือจะเพิ่มนิยามคำว่าอิเล็กทรอนิกส์คำและคำระบบงานอิเล็กทรอนิกส์ระหว่างคำนั้นหนังสือและส่วนราชการได้กล่าวดังนี้ อิเล็กทรอนิกส์ หมายความว่าการใช้ประยุกต์วิธีการใช้อิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือวิธีใดวิธีหนึ่ง ลักษณะคล้ายกันและใช้ความหมายรวมถึงประยุกต์ใช้วิธีการฉายแสง วิธีการใช้แม่เหล็กหรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการประยุกต์ใช้ต่างๆ ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์หมายความว่า รับการส่งข้อมูลหรือหนังสือที่ผ่านระบบการสื่อสารด้วยทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
3. ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ ฉบับที่ 4 พ.ศ. 2564 เปรียบเทียบประเด็นที่มีการแก้ไขระหว่างปี พ.ศ. 2560 ในปี พ.ศ. 2564 และปี พ.ศ. 2560 จุดที่คล้ายกันคือ การบอกถึงความหมายของหนังสือราชการ และมีการพูดถึงการแก้ไขในความหมายของหนังสือราชการและระบบอิเล็กทรอนิกส์ แต่มีจุดที่แตกต่างกันคือ ในปี พ.ศ. 2564 จะบอกถึงสื่อที่เกี่ยวข้องกับสื่อราชการได้ละเอียดกว่าปี พ.ศ. 2560 และยังมีรายละเอียดของการจัดเก็บ ส่ง หรือทำลายหนังสือที่มากกว่าของปี พ.ศ. 2560 รวมถึงการบอกเกี่ยวกับลักษณะของหนังสือราชการต่างๆ ที่สำคัญต่อการจัดทำหนังสือราชการอีกด้วย ในปี พ.ศ. 2560 มีการยกเลิกข้อความในข้อ 31 เกี่ยวกับระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณคือ สำเนาหนังสือตามวรรคหนึ่งให้มีคำรับรองว่าสำเนาถูกต้อง โดยให้ข้าราชการพลเรือนหรือพนักงานส่วนท้องถิ่น ประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการ หรือประเภททั่วไประดับชำนาญงานขึ้นไป เจ้าหน้าที่ของรัฐอื่นที่เทียบเท่าหรือพนักงานราชการซึ่งเป็นเจ้าของเรื่องที่ทำสำเนาหนังสือ นั้นลงลายมือชื่อรับรองพร้อมลงชื่อตัวบรรจง ตำแหน่ง และวันเดือนปีที่รับรองไว้ที่ขอบล่างของหนังสือ สุดท้าย ข้อ 4 ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ ฉบับที่ 4 พ.ศ. 2554 ประกาศในราชกิจจานุเบกษา 25 พฤษภาคม 2554 ข้อ 2 มีผลบังคับใช้ถัดจากวันประกาศในพระราชกิจจานุเบกษา 26 พฤษภาคม 2564 เว้นแต่ข้อ 1 ข้อ 10 บังคับใช้เมื่อพ้น 10 วัน ข้อ 3 ข้อ 8 บังคับใช้ 1 มกราคมเป็นต้นไป ยกเลิกบทนิยามระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ในข้อ 6 ระเบียบงานสารบรรณ พ.ศ. 2526 และแก้ไขเพิ่มเติมในฉบับที่ 2 พ.ศ. 2548 ให้ใช้ข้อความต่อไปนี้แทน ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ หมายความว่า การรับส่งและเก็บรักษาข้อมูลข่าวสารหรือหนังสือผ่านระบบสื่อสารด้วยวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงการรับส่งโดยใช้ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ของส่วนราชการ หรือส่วนที่ราชการจัดให้แก่เจ้าหน้าที่ และระบบสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์อื่นใดตามที่หัวหน้าส่วนราชการกำหนดด้วย
ข้อเสนอแนะ ให้มีการกำหนดวันในการทำลายหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ยกเว้นจดหมายเหตุหรือหนังสือลับทางราชการตามกฎหมายว่าด้วยจดหมายเหตุแห่งชาติ ทุกๆ 10 ปี โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากหัวหน้าส่วนราชการ ตรวจสอบให้ละเอียดก่อนส่งทำลาย เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ทำลายข้อมูลที่สำคัญไป